เราเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีตุ๊กตาตัวโปรดกันใช่ไหม และแน่นอนว่าหลายๆคนคงมองว่าตุ๊กตาเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าแค่ของเล่น เพราะในหลายๆครั้งตุ๊กตา คือสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจและทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ตุ๊กตาบางตัวกลับสร้างความน่าสะพรึงกลัวและกลายเป็นสิ่งที่จ้องจะเอาชีวิตมนุษย์อย่างเราเสียเอง เลย ชวน หลอน สวัสดีคุณผู้ฟังและนี่คือรายการเลยชวนหลอนซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงพูปะตุ๊กตาสุดหลอนจากฝั่งยุโรป ซึ่งพูปะนั้นเป็นตุ๊กตาหน้าตาน่าเอ็นดูทำมาจากผ้าสักหลาดเกือบทั้งตัว ยกเว้นก็เพียงแต่ส่วนผมของตุ๊กตาเท่านั้นที่เชื่อกันว่าช่างบางคนก็มักจะมีการใช้เส้นผมจริงเป็นส่วนประกอบด้วยทำให้เวลาที่มีออเดอร์จ้างผลิตตุ๊กตานี้ผู้จ้างบางคนก็มักจะนำเอาผมของญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว มาทำเป็นเส้นผมของตุ๊กตาเพื่อให้ตุ๊กตาเหล่านั้นเป็นเสมือนตัวแทนของบุคคลที่จากไปแล้วแต่ใครจะแน่ใจได้หรือว่าเส้นผมที่เอามาทำตุ๊กตานั้นจะไม่ได้นำพาอะไร ที่น่ากลัวติดมาด้วยอย่างเช่นเรื่องราวต่อไปนี้ มีเรื่องเล่าสุดหลอนที่ถูกพูดถึงกันปากต่อปากเกี่ยวกับตุ๊กตาพูปะแสนน่ารักตัวหนึ่งที่เด็กหญิงคนหนึ่ง ได้รับมาเป็นของดูต่างหน้าหลังจากที่น้องเพิ่งจะสูญเสียคุณยายของตัวเองไปทำให้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เหมือนเข้ามาช่วยเยียวยาจิตใจของน้องจากความสูญเสียนั้น น้องเขารักตุ๊กตาตัวนี้มากแล้วก็มักจะพามันไปไหนต่อไหนด้วยกันเสมอและก็มักจะบอกกับทุกคนตลอดว่าตุ๊กตาพูปะของเขานั้น มีชีวิต ซึ่งมันก็เป็นแค่คำพูดของเด็กคนในบ้านก็เลยไม่ได้มีใครใส่ใจอะไรจนกระทั่งอีกหลายเดือนต่อมาเด็กหญิงคนนี้ก็ล้มป่วยและเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอก็แข็งแรงดีอยู่แต่ทางครอบครัวของเธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร และพวกเขาก็ยังคงเก็บตุ๊กตาพูปะตัวนั้นเอาไว้ในตู้โชว์อย่างดีเพื่อเป็นการรำลึกถึงเด็กหญิงที่จากไปแล้ว ซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไปนั้น กำลังจะนำปัญหาใหญ่มาให้เพราะไม่ว่าตู้โชว์ จะถูกเตรียมไว้อย่างดีขนาดไหนแต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าตุ๊กตาพูปะตัวนี้ ดูจะไม่ชอบการถูกขังไว้ในตู้สักเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากนั้น คนในครอบครัว ก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆอย่างในตอนที่มีใครสักคนอยู่ตามลำพังกับตุ๊กตาตัวนี้ เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกตุ๊กตาตัวนั้น จ้องอยู่ จนคนในบ้าน รู้สึกขนลุก และอึดอัดเป็นอย่างมาก ทำให้พักหลังๆ ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะอยู่ร่วมกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ในบ้านเพียงลำพังสักเท่าไหร่ และพอตกดึกพวกเขาก็จะได้ยิน เสียงกระแทกกระจก ของตู้โชว์ตุ๊กตา ซึ่งทุกคนในบ้านก็มั่นใจว่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ ตรงจุดที่ได้ยินเสียงแน่นอน พวกเขาบอกว่า มันเป็นเสียงกระแทก ที่เหมือนกับว่าตุ๊กตาพูปะ กำลังทุบกระจกด้วยความไม่พอใจ ที่ตัวเองต้องมาอยู่ในตู้แห่งนี้ยังไงอย่างนั้น นอกจากนี้หลายๆ ครั้ง พวกเขาก็สังเกตว่า ท่าทางของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ เปลี่ยนไปได้เอง อย่างบางครั้งในตอนกลางคืน มันถูกวางหันหลังพิงกระจก แล้วหันหน้าออกมาจากตู้ แต่พอตอนเช้า มันกลับนั่งหันหลังให้ตู้ซะอย่างนั้น หรือบางครั้งพอพวกเขาตื่นขึ้นมา ก็จะพบว่าตุ๊กตาพูปะนอนไขว่ห้างอยู่ ซึ่งนี่ เป็นท่าทางที่ดูผิดปกติเกินกว่าที่วัสดุของมันจะทำได้ ทำให้คนในบ้านก็เริ่มคิดแล้วว่า หรือที่เด็กหญิงเคยบอกว่า ตุ๊กตาพูปะตัวนี้มีชีวิตนั้น อาจจะไม่ใช่แค่คำพูดเพ้อเจ้อของเด็ก แต่มันคือเรื่องจริง พวกเขาหวาดกลัว จนไม่กล้าที่จะออกจากห้องตอนกลางคืน แต่ก็ไม่มีใครคิดจะทำอะไรกับตุ๊กตาตัวนั้น เพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวแทนของเด็กหญิงที่จากไปนั่นเอง แล้วเรื่องราวก็ดูจะแย่ลงไปเรื่อยๆ เมื่อวันหนึ่ง คนในครอบครัว ได้มาทำความสะอาดตู้โชว์ตุ๊กตาพูปะ แล้วก็เห็นว่ามันมีรอยขีดข่วนเป็นตัวอักษร อยู่ที่กระจก ซึ่งพอสังเกตดูดีๆแล้ว ก็จะพบว่ามันคือข้อความ ที่เขียนว่า ความเกลียดชังของพูปะ แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ มันถูกเขียนมาจากด้านในของตู้ ทุกคนรู้ได้ในทันทีว่ามันคือฝีมือของเจ้าพูปะนี่เอง มันกำลังสื่อสารกับพวกเขาอยู่ และจากข้อความแล้ว ทุกคนรู้ได้เลยว่า มันกำลังไม่พอใจ คนในครอบครัว รู้สึกกลัวต่อคำขู่ของปีศาจร้ายในคราบตุ๊กตา จึงพากันนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับคนอื่นๆ ซึ่งก็มีหลายคนที่เชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้อาจจะมีสิ่งชั่วร้ายสถิตอยู่ และก็ไม่แน่ว่ามันนี่แหละ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กหญิงที่เป็นเจ้าของของมัน เสียชีวิตไปอย่างปริศนา จากการที่มัน คอยสูบพลังชีวิตมาจากเด็กหญิงนั่นเอง เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้ว ทางครอบครัว จึงตัดสินใจไม่ทน พวกเขานำตุ๊กตาพูปะตัวนี้ เอาไปฝังไว้ในสถานที่แห่งหนึ่ง โดยหวังว่า จะไม่มีใคร ไปขุดเจอตุ๊กตาอาถรรพ์ตัวนี้เข้าอีก ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยว่า ตุ๊กตาพูปะนั้น ถูกฝังอยู่ที่ไหน และมัน จะยังถูกฝังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไม่แน่ว่าตอนนี้มันอาจจะกำลังออกไปหาเจ้าของคนใหม่ เพื่อมาเป็นพลังชีวิตของตัวเองอยู่ก็ได้ และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณผู้ฟังของเราคงจะไม่โชคร้าย ได้เป็นเจ้าของตุ๊กตาอาถรรพ์ตัวนี้เข้าสักวันนะคะ ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดหลอน สามารถกดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆ ได้มาร่วมเผชิญความสยองนี้ไปด้วยกัน ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี